ไม่ต้องไปบีบแม่จ๋านะครับเดี๋ยวเจ็บ
สวัสดีครับพี่น้อง
นะครับ
แฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ
นะครับ
ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผม
ใส่ไปเลย ตามอัธยาศัย
มาหอดจอดเถิงตั้งแต่เช้าแล้วครับพี่น้อง บ้านหนองแวงน้อยตำบลแซแล
นะครับ
อำเภอ
กินนมเปรี้ยว
กุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี ครับผมโอ้กับอากาศที่มีแดดครับมื้อนี้ สวัสดีครับพ่อพญาแม่พญาครับ สวัสดีครับ วันนี้มีแดด ขาหายอีกแล้วจะหายไปไส บ่ทนอีหลี ซื้อ
ยายหน่อย
อยู่ในเต็นท์ละอีสามเก็บเอา
ยาย
อาสิพาไปเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง
ก็มี
บรรยากาศค่ำคืนนี้นะครับ เริ่มแสดง1 ทุ่มนะครับ วันนี้
เอาไป
เริ่มแสดง1 ทุ่มนะครับ
นะครับ เป็นสีบ้านเรา
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องเบิ่งแน่จุด
ได้น้อมนำ
ปาด
มีปฏิสอนมาบริการ ต่อได้เลยแม่จ๋าไม่ต้องเกรงใจ จ้า
เริ่มแสดง1 ทุ่มนะครับ
นะครับเขียนนั่นแหละ เฮ็ดให้ลูก เฮ็ดให้หลาน จ้านะครับ
คุณ
ทำให้ลูกทำให้หลาน
เละด้วยครับ
เขีย
โอ้ยหมองอยู่แล้วมื้อนี้
น เนี่ยพบกับท่านแก่นะครับ
สวัสดีครับแม่นุ้ย
พบความเมตตากรุณา
มีแดดแล้วมื้อนี้
นะครับนั่นแหละแกะ
บ้านหนองแวงน้อยนะครับ เริ่มแสดง1 ทุ่มนะครับ หนองแวงน้อยอำเภอกุมภวาปีนะครับ
นะครับไม่ว่าจะ
จังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง
เป็นผ้าพระใจจีวรร้อยก็มอบให้นะ
โอ้
มีวัตถุมงคลมอบให้นะครับสร้างไว้สอนนะครับร้อยก็มอบให้
แดดครับ ครับ
นะครับมอบให้
เริ่มแสดง1 ทุ่มครับพี่น้อง
มอบให้ญาติมอบให้โยมมอบให้พ่อมอบให้แม่ นะครับ ไปเป็นที่ระลึกเป็นอนุสรณ์นะนะครับเฉพาะร้อยนะครับเฉพาะ100นะ20
คืออุโบสถหลังใหม่นะครับ
บาทก็เอาบุญไปจ้า มาแม่เอ้ยนะครับนี่บ้านไหนเนาะนี่ใส่เสื้อเดียวกันเขาทีมงานเดียวกันเนาะ
ครับพี่น้องเบิด
นะครับ มาจะเอาเปิดกระเป๋าจ้า เปิดกระเป๋าได้เลยนะใส่นั่นเลยนะเขามีถุงให้ใส่นะจ้า
โอ้ทางนี้เป็นปูนครับพี่น้องนิดหน่อย
จ้านะครับเอาจบซะก่อนอธิษฐานซะก่อนจ้า ทำบุญให้ได้อธิษฐานทำทานให้ได้ปรารถนา
บ้านหนองแวงน้อยครับ
นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วนึกถึงคุณบิดรมารดา ที่เลี้ยงเรามาตั้งแต่อ้อนตั้งแต่ดอกโอ้ยเอามาใหม่นะครับแวะผ้าไตรเลยจ้า
หลังจากที่ชุด เจอฝนครับ
แวะผ้าไตรจีวร
รถอยู่ข้างนอกหมดเลยครับ
คนละชุดคนละชุดคนละชุดจ้านะครับสตุ้งสตังสาธุใส่ตู้นะ นะครับ ขอร้องอย่างเดียวอย่าถามราคา
มีร้านก๋วยเตี๋ยวบ่ท่าน
ถามแล้วนะครับ
ผมย่างไปแล้ว
กรรมการเขิน
แต่ว่าปิด
นะครับ เพราะว่าตรงนี้ไม่ใช่ร้านสังฆภัณฑ์นะครับ ตรง
พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ
นะครับ นี่ครูอรุณสังฆภัณฑ์ <laughs> ตรงนี้วัดบ้านหนองแวง
หนองแวงน้อยครับ
นะครับ
กินหยังแม่โดม
เอาไว้อนุเคราะห์สงเคราะห์
โรงทานแกงหน่อไม้
พี่น้องนะครับ ทำบุญ 100 ใส่ตู้นะครับบอกกรรมการด้วยนะ
เพิ่งตื่น คือสิเป็นไข้
นะครับ นี่ทำบุญ 100
โดนฝนโดนอะไร
นี่หม้อนะครับ หม้อ นี่นะครับ ใบโพธิ์
โดนฝนไง เขาโดนฝน
รูปพระประธานนะครับ
เอาไปถ่ายพี่น้อง
รูปพระประธาน รูปโบสถ์นะครับ มอบให้คุณแม่ไปห้อยรถนะครับ
อย่าลืมให้กำลังแรงใจด้วยพี่น้องเด้อ สตาร์ทตั้งแต่ 1 ทุ่มนะครับ วันนี้
ไปฝากลูกฝากหลาน
แสดงกันตั้งแต่ 1 ทุ่มนะครับ
โอ้ แม่สอยดาวได้หมอนงาม ได้ตะกร้าเต็มรถเลยนะครับ
ไปสอยดาวครับ
อ้าว เชิญจ้า เอาห่อไปแม่จ๋านะครับ นี่เป็นเจ้าภาพบวชนาคโมโชนาคใหม่สามนาคเลย
คือบรรยากาศ
ผ้าไตรสามไตรจ้านะครับ เร็ว แห่รอบโบสถ์ได้แม่เอ้ย จ้า นะครับไปอนุโมทนา
ครับพี่น้อง
เพราะวันพรุ่งนี้นี่เป็นวันตัดหวายแล้วนะครับ ประมาณบ่าย 3 โมงเย็นนะ ฉะนั้นผู้ที่นะ ท่านผู้เป็นเจ้าภาพนะครับ ก็อย่านอนหลับทับสิทธิ์นะครับ วันพรุ่งนี้นะ ประมาณนะครับ บ่ายโมงนะ ก็มารับมีดนะครับ มารับมีดศักดิ์สิทธิ์
พี่น้องนะครับ
นะ มารับมีดกายสิทธิ์นะครับ จากหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระธรรมวิมลมุนีนะ
ตอนยังแดด
นะครับ อ้าว อนุโมทนาสาธุนะครับ ทำบุญร่วมชาติ ตักบาตรร่วมขัน ไม่ว่าจะทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ไม่ว่าจะนะครับ
ครับพี่น้อง
นะครับ เจ้าหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นนะครับนะ ท่านอาจารย์นักดนตรี แดนเซอร์นะครับ หมอลำนะครับ ก็สามารถที่จะนะครับ มาทำบุญได้
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
โอ้ แม่นะครับ ขนกันไปเป็นล้านๆ เลยนะครับ เย็นกันไปทั้งวัดเลยนะครับ สอยดาวได้นะครับ ได้พัดลมนะ ขนาดนั่งท้ายรถไปก็ยังเย็นนะครับ พี่น้องจ๋า เอากราบเรียนเชิญนายจ๋านะครับ เอาไปเยี่ยมไปยาม
กำลังจะหา
เศรษฐีโรงทานกันนะครับ อากาศร้อนๆ ก็ต้องน้ำเย็นๆ ไอศกรีมกะทิสด
ทานเยอะนะครับ
ก็ดูแลนะครับ ดูแล นะครับถวายการต้อนรับนะครับท่านพระครูด้วยนะ
เราต้องใส่แมสก่อนนะครับเราต้องใส่แมสก่อน
ที่นำญาตินำโยมมาให้ได้ฉันน้ำเย็นๆให้ได้ฉันนะครับนี่ไอศครีมกะทิสด
ผลโอ้อยากเด้
ของเศรษฐีบ้านเมืองพฤกษ์นี่นะครับ นะครับไอศครีมสัมพันธ์สำเภาเงินนี่ โอ้แม่คุณแม่นี่ นะไม่มีที่ว่างเลยเนาะแม่เนาะ นะครับนะสอยดาวได้ตะกา ได้ทั้งหมอนได้ทั้งกระติบ
โอ้ บรรยากาศครับบรรยากาศครับ
นะครับเนี่ยมาเดินทึก จ้าไม่อดไม่อยากและไม่ยากไม่จนในกระติบก็มีข้าว นะครับอนุโมทนาสาธุจ้านะครับเนี่ยอย่าลืมมาดูหมอลำนะ เวทีใกล้จะนะใกล้จะ
ครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งซอยดาวครับ
นะครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว
บรรยากาศภายในงานนะครับ
ไม่เกิน5 โมงเย็น ไม่เกิน5 โมงเย็นเปิดคอนเสิร์ตแล้วนะครับหนึ่งเดียวในสยาม หนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับนะหมอลำ นะครับนะสาวน้อยเพชรบ้านแพงหมอลำเพลิน
เมื่อเราบอกครับ
นะครับคณะหนึ่งเดียว
ทีม
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวบูธ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ก็จะนะครับมอบแจก
คือบรรยากาศนะครับบรรยากาศสดๆตอนนี้เลยนะครับ
นะครับคืนกำไรนะครับให้กับ
กับทีมงาน วัดหนองแวงหน่อยนะครับ
แฟนคลับ
ครับหนองแวงน้อยนะครับ
ตอนนี้ก็กำลังตั้งบูธอยู่ <laughs> ว่ากันไป นะครับเราก็ต้องสืบสานนะครับ
ครับ เดี๋ยวสักครู่สิมาซอยดาวครับพี่น้อง
หมอลำบ้านเราเอาไว้ มีงานน้อยงานใหญ่ก็พยายามจ้าง
คือโรงทานนะครับ
จะแพงขนาดไหนนะครับก็ต้องจ้าง
โรงทานนะครับ
นะครับภาคกลางก็ต้องนะครับก็ต้องรักษานะครับลิเกไทย
โอ้ จับสลากเอาหยังน้องมานี่
บ้านเราก็ต้องรักษานะครับหมอลำบ้านเราให้อยู่คู่กับนะครับภาคอีสาน ไปนานแสนนาน ถ้าเราไม่ช่วยกันอุดหนุนไม่ช่วยกันสนับสนุน
กินไอศครีมน้ำกันเด้อพี่น้องเบิ่งพี่น้องจับสลากนำ
ภูมิปัญญานะครับของชาวอีสานเราก็จะนะครับมาลายหายสิ้นตายไป นะครับขณะนี้ก็ยังตาย นะครับ
หนองแวงหน่อยเด้อพี่น้อง
แม้แต่ไหมไทยไทยลาวันก็ยังตายไปนะ
โอ้ไอศครีมอร่อยมากเลย
ตายไปกับเสียงอีสานนะ นะครับนี่แหละพี่น้องเลยนะครับก็เป็นเพราะ นะเป็นเพราะศักยภาพนะครับของผู้นำนี่แหละ
บรรยากาศนะครับ
นะครับ ผู้นำประเทศมันห่วยงี่เง่า
แดดฮ้อนแดดฮ้อน
ตายเป็น
เดี๋ยวสักครู่จะไปจับสลากครับ
ไม่เป็นไรพี่น้องจ๋าเรามาสร้างบุญกัน นะครับคนไม่มีขายอยากได้ทำเอาเองจ้า ผ้าไตรคนละครึ่งพี่น้องจ๋ามานะครับสอยดาว มานะครับยืนเป็นแถวเป็นแนวเลยบันทึกภาพหน่อยไลฟ์สดหน่อย เอาไลฟ์สดหน่อยนะครับวัดโพไซทองเขาทำอะไรกัน ส่งไปทั่วนะครับกรุงเทพมหานคร นะครับกำลังสอยดาวการกุศล นะครับ จักรยานยนต์นะครับ
มาเด้อพี่น้องมื้อแลง
นะครับโทรทัศน์
เริ่ม1 ทุ่มนะครับ
ตูดแหลมโทรทัศน์ตูดแบน ชอบแบบไหนพี่น้องจ๋าก็ไปนะครับไปจับฉลาก นะครับอยากจะทานข้าวจี ของเฒ่าแก่ไร่สับปะรด จากศรีเชียงใหม่นะครับบ้านหม้อ ที่ท่าน
ทางนี้อิหยังนอโอโรงทาน
เฒ่าแก่กัลยาณมิตร
โรงทานอะไรเอ่ยอันนี้ขนมจีน
บ้าน ในหลวงเป็นเฒ่าแก่ใหญ่
แกงหน่อไม้ก็เหลือแต่หม้อ
นะครับ
ขายดีมาก
แต่หมอได้จ้ะอยู่ในครัวมีเยอะแยะแต่ว่าทยอยเอาออกมา
บ่ อ๋อ อ๋อครับผม
นะครับ ด้วย นะครับ โดยท่านก็นะครับได้ดูมาโตโพง มีงานมงคลก็มาตั้งโรงทานโอ้ยนะครับต้อนรับ ให้พี่น้องได้รับประทานกันกลับลงเลยนะ พี่น้องจ๋านะครับผ้าไตรจ้านะครับมาแล้วกลับเรียนเชิญบูชาผ้าไตรนาปนามัยช้างราคา100 บาท รับ วัตถุมงคลไป ทำบุญทุกจุดพี่น้องจ๋าไม่ว่าจะเป็นนะครับบูชาโฉนด ไม่ว่าจะสร้างบันไดสวรรค์
อืม
นะครับ ไม่มีราคาทั้งนั้นเพราะว่าไม่ให้นะครับราคา
โอ้ได้กันสนั่นหวั่นไหวครับพี่น้อง
ให้พี่น้องนะครับเอาใจเต็มที่จ้า
สอยดาวการกุศลโอ้ผ้าถุง
มาแลกตังค์หน่อย มาบริการหน่อยจ้าบริการพี่น้องหน่อยนะครับนี่แบงค์500ก็นะครับมาแลกแบงค์ร้อย แบงค์พันก็มาแลกนะครับแบงค์ร้อย
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อนะครับ
แบงค์ร้อยก็มาแลกแบงค์ซาวนะครับ
กับทีมงาน
อีสานเขียว
ช่องกานต์ชัย ลําเพลินนะครับสวัสดีครับผม
นะครับไม่ได้ไปต่อตรงนั้น